สวัสดีครับ ผมป๋องเบญจภาคี วันนี้เรามาชม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศจรดซุ้ม ทุกปลายตอนต้นกันนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งในวงการ เนื้อพระจะแก่ปูนดิบนะฮะ วรรณะออกขาวอมเหลือง ขยายให้ดูเนื้อนะฮะ ครับสวัสดีครับ เรามาชมพระ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่กันฮะ พิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้ม ในวงการพิมพ์นี้คือเรียกพิมพ์เปาบุญจิ้นนะฮะ เป็นพระพิมพ์นิยม อีกพิมพ์หนึ่ง ฉายาในวงการเรียกว่าพิมพ์เปาบุญจิ้น พระองค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนะฮะ เราจะเห็นเส้นผ้าทิพย์ เส้นรองนั่งนะฮะเส้นรองนั่งสองเส้นเห็นไหมฮะ เส้นรองนั่งสองเส้น ลายจีวรพาดแขน ใบหน้ากลมนะ ใบหน้าเขาจะกลมนะองค์นี้มีหูสองข้าง เกศนะฮะมีหู คล้ายหูคนสองข้าง พระองค์นี้จะอยู่ในกลุ่ม พิมพ์ครูเอื้อนะ คือก็จะมีสองบล็อกนะ พิมพ์บาบุญจิ้นบล็อกหนึ่งพิมพ์ ครูเอื้อบล็อกหนึ่ง สังเกตแล้ว <coughs> สังเกตในร่องฐาน ชั้นล่างนะฮะฐานหมอนน่ะ จะมีการยุบตัวเป็นแอ่งนะ มีการยุบตัวเป็นแอ่งให้เห็น พระจะมีความคมชัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูโครงพิมพ์นี่ สังเกตหัวไหล่ ซ้ายจะเฉียงเล็กน้อยนะฮะ ในซอกรักแร้ซ้ายนี่ จะลึกกว่าในซอกรักแร้ขวา แล้วก็ หัวไหล่ขวาโค้งมนนะฮะ วงแขนลักษณะตัวยูนะฮะ วงแขนนี่ให้สังเกตเข่า ซ้ายนะจะยกสูงกว่าเข่าขวา แต่สังเกตพระท่านนั่งหงายฝ่าเท้านะ เราจะเห็นเส้น แซมนะฮะเส้นแซมใต้เข่าซ้ายเข่าขวาเนี่ยแล้วก็ฐานชั้นกลางนะ คือเขาเป็นพิมพ์พระประธานนะฮะ พระองค์นี้เป็นพิมพ์พระประธาน พระองค์นี้สร้างสมัยรัชกาลที่ 4นะ ดูจากหู คล้ายๆหูคนนะหูนะสังเกตดู เนื้อพระเป็นเนื้อปูนปะข่อย เนื้อปูนปะข่อย สุกและปูนปะข่อยดิบ ผสมกับมวลสารและว่าน108สังเกตเส้นซุ้มนะฮะ เส้นซุ้มหวายใหญ่เนี่ยเส้นซุ้มเป็นหวายใหญ่ ตัดขอบชิดนะฮะ ตัดขอบชิด พระองค์นี้ตัดจากหน้าไปหลังนะการตัดด้วยศอก การตัดจะตัดด้วยศอกตัดจากหน้าไปหลัง พระองค์นี้ผ่านการลงรักมาแต่เดิมนะฮะ สังเกตคราบรักยังหลงเหลืออยู่ให้เห็นนะนะคราบรักนะ แต่หลุดล่อนออกไปไม่หมดไง พระองค์นี้เคยผ่านการล้างผิวมานะฮะ ผ่านการล้างผิวมาผิว กลับมาดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว เมื่อประมาณสัก20 กว่าปีก่อนนะ ผมเป็นคนล้างเองนะพระองค์นี้ จะเห็นเส้นคอนะเส้นคอเส้นเกศ จะหลดซุ้มนะ เห็นไหมฮะ เส้นสังกติยาวลงมาเนี่ยใช่ไหมฮะ สังกติยาวลงมาปลายสังกติเป็นแฉกนะพระองค์เนี้ย คือเป็นพิมพ์ที่มีความคมชัดเนี่ย แล้วก็สังเกตด้านในถ้าระหว่างกลางเกศเนี่ย ลากลงมาระหว่างกลางแขนนี่จะเป็นเส้นตรงนะช่วงเนี้ย ดูข้างนอกก็ได้ คือดูได้สองอย่างนะ แล้วก็ช่วงหัวไหล่ขวาเนี่ยขึ้นมาระหว่างใบหูเนี่ย จะเป็นเส้นตรง ฐานถึงนี่ห้อยกลางนิดละนะฮะ เดี๋ยวเขาเซ็ตตัวก็สวยงามนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะ ดูรอยตัดตอกนะฮะ รอยตัดตอกตัดจากหน้าไปหลังเดี๋ยวขยายดู นี่รอยครูดของตอกนะฮะ รอยครูดของตอก เวลาท่านชมนี่ท่านเอานิ้วขยายดูได้นะฮะ ท่านขยายของท่านเองเลยอ่ะ ขยายแล้วก็เลื่อนดูมวลสารได้ เพราะว่าอย่างผมขยายบางทีขยายใหญ่เกินไปไง ถ้าท่านสมาชิกขยายเองดูเองชมไปก็ขยายไปได้ฮะ เพราะว่าที่โทรศัพท์ผมจะติดกล้องไว้ไง ติดกล้องสำหรับขยายดูเนื้อ แต่เห็นไหมฮะรอยปูไต่นะเกิดจากการปาดหลังนะ เวลาการปาดหลังเนี่ย การปาดหลังก็คว่ำบล็อกลงเขารูด บล็อก ให้เนื้อแน่นไง มวลสารก็ครูดวิ่งไปตาม พื้นพระเนื้อพระก็เกิดเป็นรอยเขาก็เรียกกันรอยปูไต่ แล้วแต่ ความจะเรียกกันฮะ พระองค์นี้นี่มีความเก่ามากนะ เนื้อพระนี่มีความเก่า ถ้าเราจะดูอักขระโบราณ เราจะเห็นตัวอะ ที่ นอกซุ้มนะ ตัวอะสองฝั่งนะ เขาจะมีนะมะอาอุนะ แต่ตัวเราจะเห็นตัวอะชัด แล้วก็ข้างเกตในสองฝั่งเนี่ย แล้วข้างแก้มเนี่ยสองข้างหัวไหล่เนี่ย คือจะมีเป็นแถวอะ เป็นแถวตัวอะ ก็ศึกษากันไปค่อยๆดูกันไปนะฮะ เวลาบอกต้องค่อยๆบอกทีละจุดไง ถ้าบอกหลายหลายจุดเนี่ยเดี๋ยวจำไม่ได้ ถ้าผมสอนมาสัก2 เดือนแล้วมั้ง สมัยก่อนนู้นสอนเมื่อ20 กว่าปีก่อนนะ สอนใน Facebook พอตหลังก็หยุดไป ขยายดูนะฮะบรรดา สังเกตในซอกรักแร้นะ เดี๋ยวผมจะพลิกให้ท่านดูด้านข้าง เกตในซอกรักแร้ซ้ายนี่จะลึกนะ ในซอกรักแร้ซ้ายจะลึกกว่าในซอกรักแร้ขวา ทำมุมแหลมนะฮะ ในซอกรักแร้ซ้ายทำมุมแหลม เวลามองด้านข้างนี่เราจะเห็น พระท่านขึ้นสันนะ คือฐานหมอนก็ขึ้นสัน ฐานสันท่านก็ขึ้นสันไงเกศก็ขึ้นสันเราจะเห็นใบหูสองข้าง เห็นไหมฮะ เวลาถ่ายกลับด้านเนี่ย พระเกศจะเอียงซ้ายนะ พระเกศจะเอียงซ้ายจะหลดล้มนะฮะ เวลาถ่ายผมจะถ่ายกลับด้านให้ชม เนี่ยเราจะเห็นเส้นแบ่งพระบาทนะ ที่เข่าซ้ายและเข่าขวาเนี่ยเราจะเห็นเส้นแบ่งพระบาท คือถ้าเราถ่ายแบบนี้เราจะยกเราจะเห็นชัดเนี่ย คือพระ สมเด็จวัดระฆังนี่เขาจะมีความคมชัดลึกนะ คมชัดลึกเพราะว่าฝีมือเชิญช่างเป็นช่างหลวงละ จะมีความคมชัดลึก จะต่างจากพวกพิมพ์ชาวบ้าน <coughs> พิมพ์ช่างหลวงนี่ การแกะพิมพ์เนี่ยเขาจะมีความปราณีตนะ โทษนะ <coughs> มีความปราณีตความพิถีพิถันนะ จะมีความคมชัดลึกให้เห็น ถ้าพิมพ์ชาวบ้านในซุ้มจะเล็กไงทรงพิมพ์ก็จะโยเย จะต่างจาก พิมพ์ช่างหลวงพิมพ์นิยม พระชุดนี้เป็นพระยุคสุดท้ายนะ สมัยร.4 ร.5เป็นพระยุคสุดท้าย ก็จะมียุคปลายตอนต้นกับยุคปลายตอนกลางที่เป็นพิมพ์นิยมนะฮะ พระยุคสุดท้ายนี่จะแบ่งเป็น3ตอน ยุคปลายตอนต้น ยุคปลายตอนกลางยุคปลายตอนปลาย วงที่ท่านชมอยู่นี้เป็นยุคปลายตอนต้นนะ เป็นยุคปลายตอนต้น ซุ้มหนาใหญ่ตัดขอบชิด ถ้ายุคปลายตอนกลางนี่จะเป็นพวกเกล็ดทะลุซุ้มไหมฮะ เส้นซุ้มจะเล็กลงกว่านี้ นิดหนึ่งแล้วก็เกศจะทะลุซุ้มออกไป การตัดขอบจะตัดขอบปีกกว้าง คือช่วงนั้นแก้พิมพ์แล้วไง แต่ ยุคปลายตอนต้นนี่ช่วงค่อมระหว่างยุคปลายตอนกลางเนี่ย ก็มีการแก้พิมพ์นะฮะมีการแก้พิมพ์มีเส้นบังคับพิมพ์ เปลี่ยนจาก เนื้อปูนปกหอยอ่ะ เป็นน้ำมันตั้งอิ้วเป็นตัวประสาน คือคนสมัยก่อนเขาก็มีการทดลองฮะทดลอง ทำยังไงให้พระมีความ สวยงามคงทนไง พออันไหนใช้ได้ดีก็ใช้อันนั้น เดี๋ยวนี้จะให้ชมสององค์นะ พอดีมาถ่ายรูปนะ มาถ่ายรูปทำคลิปก็เลย ไลฟ์ให้ชมปะ เป็น ยุคปลายตอนต้นเหมือนกัน ท่านที่ชมแล้วช่วยกันแชร์ด้วยนะฮะช่วยกันกดแชร์ด้วย ให้กำลังใจผู้จัดนะฮะ ผมก็จะมาไลฟ์ให้ท่านได้ชมทุกวันนะประมาณทุ่มหนึ่ง ถึง2 ทุ่มประมาณนั้นละ ช่วงก่อนไลฟ์กลางวันด้วยไม่ไหวเหนื่อย ก็เลยเปลี่ยนเป็นตอนเย็นอย่างเดียวเลย พระ เนื้อพระสวยงามนะ เนื้อพระมีความเก่าเนี่ย คือเวลาเรามองพระเก่าเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย พระจะดูแห้งนะ พระจะมองดูแห้ง แต่เวลาเราส่องกล้องนะ เราส่องกล้องนี่ที่ซุ้มที่ใบหน้า คือส่วนที่สูงเนี่ยจะมีความฉ่ำความนวลจะเกิดที่พื้น นอกซุ้มพื้นในซุ้มในวงแขนเนี่ย จะมีความฉ่ำความนวลให้เห็น ส่วนความเหี่ยวนี่ก็ที่เนื้อพระจะมีความเหี่ยว ช่วงนี้โทรศัพท์มันไม่ค่อยดีฮะมันชอบ มืดเรื่อยเวลาไล่ๆอย่างเนี่ยแสงชอบดับลงไปไง แต่ทางท่านไม่ดับหรอกแต่ทางผมนะ เวลาผมมองภาพผมจะมองไม่ค่อยชัด เหมือนกับมันคล้ายๆแสงเขาอ่อนลงไป มันจะไปให้ช่างเขาดูเป็นเพราะอะไรไม่รู้ เป็นมาเดือนหนึ่งละ แต่ถ้าไล่ไม่นานก็ไม่เป็นไรไง ถ้าไล่ชั่วโมงก็จะเป็นนะ อันนี้พิมพ์ก็ลักษณะครับพิมพ์อกผายนะ เห็นไหมฮะลักษณะพิมพ์อกผายนะ พิมพ์ตรงสวยงามนะเส้นสังกะสียาวนะมันเนี่ย จะมีปลายสังกะสีเป็นแฉกแล้วเนี่ยแล้วลากขึ้น เกศเข่าซ้ายไหมฮะ เข่าซ้ายยกสูงนะมองถ้ามองนี่จะมองชัดไง เข่าซ้ายจะยกสูงกว่าเข่าขวา แล้วก็ พระท่านนั่งหงายกว่าเท้า ฐานชั้นบนนี่จะสูงกว่าเข่าขวานะ ส่วนหัวเข่าซ้ายนี่จะสูงกว่าฐานชั้นบนสุดนะ ฐานสิงห์เนี่ยหัวฐานสิงห์ด้านนี้จะติดชัดนะกว่าด้านขวาพระ 150 ปีนะให้สังเกตใน ฐานหมอนี่จะยุบตัวเป็นแอ่งนะ คือธรรมชาติของเนื้อพระ ธรรมชาติของเนื้อพระความเก่าของเนื้อพระไงจะยุบตัวให้เห็น พระองค์นี้เนื่องจากว่า ผ่านการล้างมาคราบแป้งเลยขึ้นน้อยไง คราบแป้งเลยขึ้นน้อยต้องใช้ คือผมก็เก็บไว้น่าจะ20 ปีแล้วล่ะ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างไง สังเกตการนั่งเนี่ยพระจะนั่งเอียงซ้ายนะ คือท่านจะนั่งเอียงไปทางซ้ายพระ คือต้นแบบของวัดระฆังเนี่ยคือพระกำแพงซุ้มกอ พระกำแพงซุ้มกอจะเป็นต้นแบบเนี่ย คือจะนั่งเอียงไปทางซ้ายพระ นั่งยืนขยับดู ช่วยกันแชร์ด้วยนะฮะ ผมจะให้ดูในซอกรักแร้นะ ดูในซอกแขนเนี่ยม้วนหน่อย ม้วนเขามีการม้วนเดี๋ยวผมจะขยายดูเนื้อนะ ขยายแล้วก็เลื่อนให้ชม เห็นนะฮะ นี่ ให้ดูเป็นจุดๆ เวลาทางผมขยายไม่ทราบว่าทาง ท่านสมาชิกเห็นชัดไหมฮะ ผมสังเกตเวลาขยายปุ๊บนี่ สมาชิกที่ดูอยู่นี่ถอยออกนะ เหมือนกับว่าภาพมันเบลอไปยังไงไม่ทราบ สังเกตหลายทีละ เราขยายปุ๊บเนี่ยพี่ดูอยู่สัก 40-50 แบบ พอเราขยายปุ๊บ สมาชิกเหลืออยู่10 กว่าคนนะ เหมือนกับลักษณะว่าเหมือนกับท่านดูไม่ชัดไง ผมก็เลยไม่ค่อยขยายเท่าไหร่ พอเราปรับธรรมดาปกติ สมาชิกก็กลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวชมองค์ที่สองนะฮะ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ในกลุ่ม องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ในกลุ่มครูเอื้อ มีหูสองข้างเหมือนกัน เจ็บนะฮะ พิมพ์มันจะมีความคมชัดเล็กนะ มีความคมชัดให้เห็น เกศเส้นหูไหมฮะ มีหูสองฝั่งหูสองข้างเกศยาวนะ อันนี้ทะลุซุ้มนะ ตรงนี้เกศยาวทะลุซุ้ม เกศยาวทะลุซุ้มออกไป เส้นซุ้มตะกอนะฮะลักษณะเส้นซุ้มตะกอ แต่สังเกตเห็นไหมจะเห็นเส้น รองนั่ง สองเส้น ซุ้มใหญ่ซุ้มใหญ่ตัดขอบชิดนะฮะตัดขอบชิด ลองปิดไฟฮะ มาปรับแสงปรับแสง พระองค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะฮะองค์นี้ มาดูด้านหลังนะฮะ กลับด้านหน้า กำลังปรับภาพอยู่นะ เดี๋ยวนี้ปรับแสงอยู่ ปรับแสงให้ภาพเขาคงที่ก่อน